กลับมาอีกครั้งสำหรับ EP นี้นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นักเรียนได้เรียนไปแล้วว่าปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกที่ไอน์สไตน์เขาค้นพบเนี่ย มันคืออะไรเนาะเราขอทบทวนอีกครั้งนะ ก็คือปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกที่นักเรียนทราบนะครับว่ามันคือปรากฏการณ์ที่สามารถสรุปได้ว่าแสงที่เราเคยมองว่ามันเป็นคลื่นเนี่ยมันสามารถประพฤติตัวเป็นอนุภาคได้ นั่นคือโฟโตอิเล็กทริกเนาะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่ามันไม่ได้มีแค่ไอน์สไตน์เท่านั้นที่เป็นคนคิดเรื่องนี้แล้วก็ค้นพบนะครับ ยังมีอีกคนหนึ่งก็คือชื่อนายอาร์เธอร์ฮอลลี่คอมตันเนาะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกานะครับเขาได้ค้นพบ คือจริงๆเขาค้นพบเรื่องเดียวกันนั่นแหละว่าแสงสามารถประพฤติตัวเป็นคลื่นได้เอ้ยไม่ใช่แสงสามารถประพฤติตัวเป็นอนุภาคได้แต่สิ่งที่เขาค้นพบเนี่ยมันดันมีรูปแบบวิธีการในการอธิบายที่มันอาจจะต่างกันเล็กๆน้อยๆอยู่แต่ทั้งหมดทั้งมวลสรุปนิดนึงว่า ปรากฏการณ์คอมตันที่นักเรียนกำลังจะเจอนะตอนนี้มันคือส่วนหนึ่งที่สนับสนุนแนวคิดของไอน์สไตน์ ที่ว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยสามารถประพฤติตัวเป็นอนุภาคได้ นะครับ พอนักเรียนเจอคำว่า Compton scattering เนี่ยครูคิดว่าโอเคคอมตันนักเรียนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่คำว่า scattering เนี่ยหรือที่เรารู้จัก กันว่ามันแปลว่าการกระเจิงเนี่ยครูคิดว่านักเรียนพอทราบมาแล้วบ้างเนาะ นักเรียนอาจจะเคยเจอเคยได้ยินมาแล้วบ้างนะครับว่าการกระเจิงมันก็คือการที่ อะไรสักอย่างวิ่งมาชนแล้วมันก็กระเด็นกระดอนออกจากกัน เนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่านายคอมตันเนี่ยเขาไปค้นพบอะไรถึงสามารถที่จะสรุปได้ว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ก็สามารถประพฤติตัวเป็นอนุภาคได้ เรามาดูที่หน้านี้นะครับถ้านักเรียนเห็นที่หน้านี้นักเรียนจะพบว่ามันจะมีองค์ประกอบอะไรบางอย่างที่เราก็โอเคคุ้นชื่ออยู่เนาะ ถ้านักเรียนมองฝั่งซ้ายเนี่ยเขาจะเรียกเอ็กซเรย์โฟตอนใช่ไหมก็คือ รังสีเอ็กซเรย์นั่นแหละนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะ ที่กำลังยิงเข้าใส่ก้อนของอิเล็กตรอน นะครับทีนี้เกิดอะไรขึ้น ราวกับว่าพอไอเอ็กซเรย์ชนกับอิเล็กตรอนเสร็จมันทำให้อิเล็กตรอนกระเด็น ส่วนมันก็เบี่ยงไปจากแนวเดิม เห็นไหม ก่อนชนเป็นแบบนี้พอหลังชนปั๊บ ทั้งคู่ต่างก็กระจัดกระจาย นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรถ้านักเรียนลองมองภาพนี้แล้วก็ลองนึกย้อนไปตอนที่เราเรียนกลศาสตร์เนาะ นักเรียนจะคุ้นๆว่าเรื่องนี้มันคล้ายๆกับเรื่องของโมเมนตัมและการชน ตอนที่นักเรียนเรียนในกลศาสตร์มันอารมณ์เหมือนมีลูกบอลกับลูกบอลวิ่งมาแล้วก็ชนกัน พอชนกันเสร็จเกิดอะไรขึ้นไอ้ลูกบอลก็อาจจะกระเด็นกระดอนหลุดออกจากกันใช่ไหม ลักษณะของลูกบอลน่ะ มันคืออนุภาคกับอนุภาคที่ชนกันแล้วก็กระเด็น นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอนายคอมตันเขาลองเอา รังสีที่มันเป็นคลื่นเนี่ย ไปชนกับอนุภาค มันดันได้ผลลัพธ์เดียวกันก็คือทำให้ทั้งคู่กระเด็น จากเหตุการณ์แค่นี้แหละเขาสามารถสรุปได้เลยว่ารังสีตัวเนี้ย มันสามารถเป็นอนุภาคได้เหมือนกันเพราะถ้ามันเป็นแค่คลื่นมันควรจะวิ่งมาพอมันมาเจออิเล็กตรอนมันอาจก็จะวิ่งผ่านไปเลยก็ได้หรืออาจจะซึมๆเข้าไปในอิเล็กตรอนนึกออกไหมความเป็นคลื่นอะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงมันไม่ใช่ไง รังสีตัวนี้ดันไปกระแทกให้อิเล็กตรอนเด้งไปทางนึงมันก็เด้งไปทางนึง จึงเป็นจุดสรุปได้เลยว่ารังสีตัวนี้ก็คือรังคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้ เป็นอนุภาคได้ จบนะครับนี่คือแค่นี้เลยนะคอมตันเขาพูดแค่นี้จริงๆมันอาจจะมีสมการเยอะแยะมากมายแต่ตรงนั้นขอไม่ไปลงรายละเอียดแล้วกันนะครับ เราจะมาดูหลักๆกันคือตรงนี้ นักเรียนน่าจะพอจำได้เนาะว่าเวลาเราพูดถึงการชนหรือโมเมนตัมเนี่ย มันจะมีรูปแบบการชนอยู่แค่2แบบเท่านั้นก็คือการชนแบบยืดหยุ่นและการชนแบบไม่ยืดหยุ่น นะครับ การชนแบบยืดหยุ่นคืออะไรการชนแบบยืดหยุ่นคือการชนที่ ก่อนชนกับหลังชน ทุกอย่างเหมือนเดิม อารมณ์ประมาณว่า รถ2คันวิ่งมาชนกันแต่ก็ไม่บุบไม่เบี้ยวไม่บิ่นไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยอ่ะก็แค่กระชนกันแล้วก็ติดไปด้วยกัน ซึ่งนักเรียนจะพบว่าการชนแบบยืดหยุ่นเนี่ยในชีวิตจริงนักเรียนจะ ไม่ค่อยเจอหรอกเนาะ โดยปกติทั่วไปเวลาเราจะเจอเราจะมักจะเจอการชนแบบไม่ยืดหยุ่นซะมากกว่า การชนแบบไม่ยืดหยุ่นคืออะไรการชนแบบไม่ยืดหยุ่นคือการชนที่ก่อนชนและหลังชนสภาพไม่เหมือนเดิมอย่างเช่นรถชนท้ายกัน ตอนแรกก็รูปทรงสวยงามดีอยู่หรอกนะครับพอชนเสร็จปั้งมีเสียงโครม มี รอยบุบรอยเบี้ยวอะไรแบบเนี้ยไอ้พวกรอยบุบรอยเบี้ยวหรือเสียงดังที่มันดังขึ้นมาเนี่ย แบบเนี้ยมันจะแสดงว่าการชนครั้งนี้เป็นการชนไม่ยืดหยุ่น เพราะก่อนชนกับหลังชนมันมีรูปแบบอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปซะแล้วนะครับบุบบุบเบี้ยวเบี้ยวนี้ถือว่าไม่ยืดหยุ่น นะดังนั้นเราอาจจะเขียนสรุปแบบเล่นๆไว้นิดนึงก็ได้นะว่าการชนแบบยืดหยุ่นเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นการชนที่อุดมคตินะครับ เราอาจจะไม่ได้เจอในชีวิตจริงมากมายสักเท่าไหร่นะแทบจะไม่ได้เจอเลยแหละถ้าสมมุติเราไม่ได้เซตการทดลองแบบดีๆเนาะถ้าเป็นการชนตามธรรมชาติเนี่ย 100% เป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่นนะครับ ไอแบบการชนแบบยืดหยุ่นเนี่ย เป็นการชน อุดมคติอยู่นะ ทีนี้ถ้านักเรียนลองดูจากภาพนะครับนักเรียนจะพบว่าโอเคการชนแบบยืดหยุ่นฝั่งซ้ายกับการชนแบบไม่ยืดหยุ่นฝั่งขวาเนี่ย ลักษณะภาพมันแตกต่างกันอยู่เนาะ การชนแบบยืดหยุ่นฝั่งซ้าย รังสีก่อนชน กับรังสีหลังชนไปแล้วเห็นไหมมันมีลักษณะเหมือนกันเลยนะครับซึ่งต่างกับการชนแบบไม่ยืดหยุ่น ที่รังสีก่อนชน กับหลังชนไม่เหมือนกันมันมีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปคำถามคืออะไรล่ะที่เปลี่ยนแปลงไปเราลองดูนะเอาไอ้ที่ไม่เปลี่ยนแปลงก่อนเนาะ นักเรียนจะพบว่ารังสีเอ็กซเรย์เนี่ยก่อนชนกับหลังชน มีลักษณะเหมือนกันเป๊ะเลย ดังนั้นครูจะขอให้นักเรียนเขียนสรุปไว้ตรงนี้นิดนึงว่าการชนแบบนี้มันส่งผลทำให้ความยาวคลื่น ของ เอ็กซเรย์ ที่กระเจิง เอ็กซเรย์ที่กระเจิงคืออะไร ไอตัวที่กระเจิงคือตัวหลังนะหลังจากชนแล้วอ่ะเขาจะเรียกว่าเอ็กซเรย์ที่กระเจิงแต่ไอก่อนชนเขาก็จะเรียกเอ็กซเรย์ตัวที่วิ่งเข้ามานะครับ นักเรียนจะพบว่าความยาวคลื่นของเอ็กซเรย์ที่กระเจิง มี ค่า ไม่เปลี่ยนแปลง ความยาวคลื่นของเอ็กซเรย์ที่กระเจิงนะครับจะมีค่าไม่เปลี่ยนแปลงก็คือความยาวคลื่นเท่าเดิม ถ้าความยาวคลื่นเท่าเดิมแสดงว่าความถี่เท่าเดิมความถี่เท่าเดิมแสดงว่าพลังงานเท่าเดิม ครูเลยเขียนให้มันมีสีเหมือนกันไง เนาะไอเดียจะประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นการชนแบบ ไม่ยืดหยุ่นแล้วก็จะต่างกันหน่อย นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าการชนแบบไม่ยืดหยุ่นเนี่ยก่อน และหลัง ความยืดยืดของตัวคลื่นไม่เท่ากัน นะครับ ตอนหลังเนี่ยมันจะมีความยืดยืดของตัวคลื่นเยอะกว่า ดังนั้นอาจจะเขียนสรุปไปหน่อยว่า ความยาวคลื่น นะครับ ความยาวคลื่น ของ เอ็กซเรย์ ที่กระเจิง มี ค่า เปลี่ยนแปลงไป เกิดอะไรขึ้นน่ะ ถ้าสมมติว่าคลื่นสักตัวมีความยาวคลื่นเปลี่ยนไป แสดงว่า มัน มีความถี่ลดลงเนาะนักเรียนลองดูนะไอตัวเนี้ยดูเหมือนจะมีความยาวคลื่นน้อยกว่าตอนหลังใช่ไหมรังสีที่กระเจิงแล้วเนี่ยมันมีความยาวคลื่นมากแสดงว่าความถี่มันลดลง ความถี่มันลดลงแสดงว่าพลังงานของมันก็ลดลงด้วย มันค่อนข้างจะ make sense กว่าการชนแบบยืดหยุ่นตรงที่ว่ามันจะเป็นไปตามกฎของอนุรักษ์พลังงานแบบชัดเจนเนาะ พลังงานที่เข้ามาสมมุติ 100% พอชนเสร็จปุ๊บมันมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอาจจะเหลือสัก 80% อย่างที่บอกเพราะความยาวคลื่นลด ไอ้ความยาวคลื่นเพิ่ม ความถี่ลดพลังงานลดใช่ไหมอีก 20% ไปไหนมันก็เอาไปมอบให้อิเล็กตรอนไง ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นรูปแบบที่มันค่อนข้างจะตรงไปตรงมาตรงกับ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในธรรมชาติมากกว่านะครับไอ้ตัวเนี้ยแบบยืดหยุ่นเนี้ยมันเป็นอุดมคติที่เอามาให้นักเรียนเห็นเปรียบเทียบกันเฉยๆเนาะแต่ไม่ค่อยเจอนะครับโอเคประมาณนี้ ย้ำนิดนึงนะนักเรียนจะต้องเข้าใจนะครับว่าโอเคถ้ามันเป็นการชนแบบยืดหยุ่นเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่นสุดท้ายแล้วนะความยาวคลื่นของมันจะมีลักษณะเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงมันต่างกันอยู่นะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงมันมีปัจจัยบางอย่างอยู่นะครับนักเรียนสังเกตแหละว่าโอเคพอมันชนแบบไม่ยืดหยุ่นแล้วเนี่ย ไอ้ รังสีที่มันเกิดการกระเจิงแล้วเนี่ยมันมีความยาวคลื่นเปลี่ยนใช่ไหมคำถามคือความยาวคลื่นตรงนี้มันไปแปรผันกับอะไรบ้างเนาะ เขาบอกว่าอย่างนี้ เขาไปค้นพบว่า ความยาวคลื่น ความยาวคลื่น ของใครของเอ็กซเรย์ ที่กระเจิง มีค่า แปรผัน ตาม มุม ที่กระเจิง หมายความว่าไง ถ้านักเรียนลองย้อนกลับไปดูที่ภาพเนาะ ที่ภาพมันจะมีมุมอยู่2มุมก็คือมุมไฟและมุมเซตา เขาบอกว่าความยาวคลื่นของรังสี X ที่กระเจิงจะมีค่าแปรผันตามมุมที่กระเจิง มุมที่กระเจิงก็คือมุมเซตาไงเนี่ยมุมที่ไอตัวรังสีเป็นตัวกระเจิงเองนะครับ ก็คือมุมเซตานั่นเอง ดังนั้นถ้ามุมเซตา มีค่า มาก มันจะส่งผลทำให้ความยาวคลื่น มาก ตามไปด้วย แต่ถ้ามุมที่มันเบี่ยงเบนหรือมันฉลับไปเนี่ย มีค่าน้อย ความยาวคลื่นก็อาจจะไม่ได้เยอะก็อาจจะมีค่าน้อยตามไปด้วย จบเลยนะครับ ดังนั้นถามว่าความยาวคลื่นของรังสีที่กระเจิงเนี่ย มีผลมาจากอะไรบ้างคำตอบก็คือมีผลมาจาก มุมที่มันเบนไปจากแนวเดิม เนาะก็คือมุมที่กระเจิงนั่นเอง นะครับ เรียบร้อยนะ ส่วนอีกอันนึงสำคัญเหมือนกันนะครับ อาจจะต้องมาร์กไว้นิดนึงว่า ความเข้ม ของ เอ็กซเรย์ ที่วิ่งมา ชน อิเล็กตรอน ตัวความเข้ม ของรังสีขาเข้าเนาะ ความเข้มของรังสีขาเข้าเนี่ยที่วิ่งมาชนอิเล็กตรอน ไม่มีผล ต่อ ความยาวคลื่น ของ เอ็กซเรย์ ที่กระเจิงนะครับ ย้ำเนาะความยาวคลื่นของรังสีเอ็กซเรย์ที่กระเจิงจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับว่าหลังจากกระเจิงเนี่ย มันเบี่ยงไปจากแนวเดิมแค่ไหน นะครับขึ้นอยู่กับแค่นั้นเลยนะส่วนเรื่องของความเข้มของแสงขาเข้ามาจะมีมากมีน้อยไม่เกี่ยวนะ สมมติว่าถ้ามันวิ่งมาความเข้มมันเยอะๆมาเลยแต่มันเบนไปจากเดิมน้อยอ่ะ ความยาวคลื่นมันก็น้อยนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกันมันไม่ได้ส่งผลนะย้ำนิดนึงว่าตัวที่ส่งผลมีแค่โซนข้างบนเท่านั้น นะครับจบแล้วนะ จบแล้ว ดังนั้นถ้าจะสรุปเรื่องนี้นะครับไอ้ Compton Scattering เนี่ย จะสรุปได้ประมาณ 2-3 ประเด็นเนาะประเด็นแรกก็คือประเด็นใหญ่สุดเลยนะประเด็นแรกคือประเด็นใหญ่สุดเลย เราสามารถสรุปได้ว่ารังสีเอ็กซเรย์ ที่ชนกับอิเล็กตรอนเนี่ย มันเปรียบเสมือนอนุภาค ก้อนหนึ่งที่กำลังชนอยู่กับอนุภาคอีกก้อนหนึ่ง เราจะไม่ได้มองว่าเอ็กซเรย์คือคลื่นเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับเพราะเรากำลังมองว่ารังสีเอ็กซเรย์ตัวนี้มันคืออนุภาคนะมันประพฤติตัวเป็นก้อนมวลก้อนหนึ่งได้นะครับ นี่คือไฮไลท์สำคัญนะมันคือการชนระหว่างอนุภาคและอนุภาค นะครับและไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือ หลังจากชนแล้วถ้ามันเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่นนะครับความยาวคลื่นที่เปลี่ยนแปลงไปจะขึ้นอยู่กับ มุมในการกระเจิง ถ้ามันกระเจิงโดยเบนออกไปจากแนวเดิมมาก ความยาวคลื่นก็จะมาก ถ้าเบนออกไปจากแนวเดิมน้อยหน่อย มันก็จะมีความยาวคลื่นน้อยหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความเข้มของเอ็กซเรย์ที่วิ่งเข้ามาชนตรงเนี้ย ไม่เกี่ยวข้องว่าไอ้ตัวนี้จะมีความยาวคลื่นเท่าไหร่นะ ไม่เกี่ยวกัน นะครับ โอเค ประมาณนี้ สรุปแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะ สรุปอีกครั้งหนึ่งว่าคอมตันสุดท้ายมันก็เป็นแค่อีกหนึ่ง ทฤษฎีเนาะที่เอามา สนับสนุนไอน์สไตน์ว่าโอเค จริงๆแล้วเนี่ย แสงหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกตัวเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแสงอย่างเดียวก็ได้ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทั้ง 7 ตัว สามารถประพฤติตัวเป็นอนุภาคได้ ถึงแม้ว่าเราจะเรียนว่ามันคือคลื่นมาตลอดก็ตาม นะครับ โอเค ประมาณนี้ นะครับ